แล้วพวกเราจะไปตามหาจอมขมังเวทที่เก่งขนาดนั้นได้มาจากที่ไหนอะ
ทันใดนั้น พญาเสนเกิดเหลือบไปมองเห็นใครคนหนึ่ง ซึ่งกำลังเดินมาทางนี้ และผู้ที่กำลังปรากฏตัวอยู่ตรงนี้ก็คือผู้เฒ่าเพลิง1ใน7ของสุดยอดระดับตำนานจอมขมังเวท พญาเสนเริ่มรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา เพราะตัวเองก็เคยได้ยินประวัติชื่อเสียงเลืองนามของจอมพ่อมดผู้นี้มาพอสมควร ซึ่งตำนานกล่าวขานกันว่า หากใครบังเอิญไปพบเจอผู้เฒ่าเพลิงอยู่ที่ไหน ก็ให้คนนั้นรีบหนีถอยไปให้ห่างไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะผู้เฒ่าเพลิงอาจไม่ใช่คนที่มีอัธยาศัยดีสักเท่าไหร่ เนื่องจากวิชาเพลิงนรกที่เขาฝึกสำเร็จ ได้บีบรัดให้ผู้เฒ่าเพลิงเกิดมีอารมณ์แปรปรวนอยู่ทุกวินาที
มึงใช่ไหมที่ใครๆเรียกว่าพญาเสนน่ะ
ไม่จริง ข้าไม่ได้มีนามว่าพญาเสน
ก็ไอเฮียนี่แหละพญาเสนน่ะ
เอ้าไอ้คำ
ก็เอ็งชื่อพญาเสนแล้วจะไปโกหกเขาทำไมอะ
เฮ้ยไอ้ชิบหายแย่แล้วสิ
นาทีนั้นพญาเสนรีบเอาตัวรอดทันที โดยการถีบให้ลุงคำเข้าไปรับหน้าแทนตัวเอง จากนั้น พญาเสนก็รีบหนีออกไปให้ไกลที่สุด แต่สุดท้ายก็ไม่ทันการ เพราะไม่สามารถรอดไปจากน้ำมือของผู้เฒ่าเพลิงได้
เฮ้ย มึงคิดว่ากูกลัวเหรอ
นาทีนั้น พญาเสนพยายามต้านทานอาคมของผู้เฒ่าเพลิง แต่ก็ไม่สามารถต้านทานได้สำเร็จ อีกมุมหนึ่งของป่าใหญ่ ยักษ์โทสะที่กำลังเฝ้าปากถ้ำครู่หนึ่งก็เริ่มสัมผัสได้ถึงพลังอาคมที่อยู่ห่างจากตรงนี้ไปอีก10 กิโลเมตร
มีอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงตกอกตกใจแบบนั้น
สงสัยที่ตรงนั้นจะมีจอมขมังเวทกำลังเปิดศึกกันอยู่ ข้าจะขอแวะไปดูสักหน่อย
ไม่เป็นไรหรอก ข้าพักผ่อนมา3 วันเต็มๆ และก็อยากจะออกไปยืดเส้นยืดสายพอดี
ถ้าอย่างนั้นก็เชิญท่านตามสบาย
สถานการณ์ตอนนั้นพญาเสนเกิดเลือดตกยางออก และเรี่ยวแรงก็เริ่มถดถอยลงไปทุกวินาที
กูไม่ทำอะไรให้มึง ทำไมมึงต้องทำกับกูแบบนี้
ข้าได้ข่าวว่ามึงไปทำให้กองทัพเหยี่ยวดำไม่พอใจ พวกมันก็เลยวานให้ข้ามาตามเด็ดหัวของมึงยังไงล่ะ
บังอาจนะหากกูรอดไปได้แล้วก็ กูจะเด็ดไว้แม่ทัพคนนั้นซะ
<laughs> น่าขำจริงๆ แล้วมึงจะหนีรอดไปจากน้ำมือของผู้เฒ่าเพลิงได้อย่างไรกัน
นั่นสินะ ข้าคงไม่มีปัญญารอดไปได้จริงๆ
จู่ๆก็มีแมลงเม่าอยากบินเข้ากองไฟอีกตัวแล้วสินะ
รู้หรือเปล่า ว่ามึงกำลังพูดอยู่กับใคร
แล้วมึงรู้หรือเปล่า ว่ามึงกำลังพูดอยู่กับใคร
ไอ้ชุ่มรีบไปไม่เช่นนั้นมันฆ่ามึงแน่
พญาเสนพยายามเตือนให้อาจารย์ชุ่มหนีไปจากที่นี่ทันที เพื่อที่จะรักษาชีวิต แต่ถึงกระนั้น อาจารย์ชุ่มก็อยากจะประลองวิชากับผู้เฒ่าเพลิงสักยกหนึ่ง
ไอ้ชุ่มไอ้บ้าเอ้ยกูให้มึงรีบหนีไปซะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมึง
หุบปากซะ
ได้ยินไหมล่ะ ก็บอกให้มึงหุบปากซะ
กูหวังดีกับมึงอยู่นะฟังเสียงกูบ้างเถอะ